ชื่อเล่นชื่อเคียงครับ พงศพัฒน์เมธเศรษฐ์ฝึกงานที่ SCB ครับ ตำแหน่ง Software Engineer ครับ Study hard, work hard, play harder ครับ Skill Software Dev ครับ แล้วก็ Software Architecture ครับ เขาเคยพูดกับผมไว้ว่าตอนเด็กๆอะครับก็ยังทำงานได้แบบยังมีสุขภาพที่ดีครับ ก็ให้ทำงานแบบว่าหามรุ่งหามค่ำเลยครับ แล้วก็ตอนโตครับก็ค่อยพักครับ ครับอยากบอกน้องๆนะครับว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับ เพราะว่าพี่ๆที่บริษัทเนี่ยเขาพร้อม support ก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามเดินเข้าไปถามได้เลยครับ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ ขึ้นลิฟต์ผิดชั้นครับ ครับก็จะเป็นพวก soft skill ครับ การเข้าหาพี่ๆครับ แล้วก็การพูดคุยกับพี่ๆเรื่องตลกครับ เล่นมุกตลกครับ ก็จะเป็นการฝึกงานทุกๆซัมเมอร์นั่นแหละครับที่เราได้มีส่วนร่วมกับบริษัทใหญ่ๆครับผม ก็อยากให้น้องๆนะครับคิดไว้ว่าเราไม่ได้มาทำงานแค่อย่างเดียวครับ เรามาเอาสังคมแล้วก็เอา connection กับพี่ๆด้วยครับ ก็ไม่อยากให้เครียดเรื่องงานมากเกินไปครับ หากใครสนใจหลักสูตร CEDT นะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของหลักสูตรได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพลงของ Genki Monster ด้วยนะครับ